ครับ รับชมความงามตามหมู่บ้าน ลุงรวยก็จะพาพี่ๆ น้องๆ มารับชมความงามของหมู่บ้าน ยามบรรยากาศตอนเย็นๆ ครับ ลุงรวยก็ขอขอบคุณขอบใจพี่ๆ น้องๆ ครับ ลุงรวยขอกราบสวัสดีไว้เพียงเท่านี้